สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราพบกันอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะทุกวันนี้เนี่ยเรารู้ไหมว่าใจของเราอยู่ที่ไหน ในพระวจนะของพระเจ้าวันนี้นะคะ ที่เราจะดูด้วยกันนะคะ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อที่ สิบเก้า ถึง สามสิบสี่ น่าสนใจมากเลยนะคะ พระเยซูคริสต์บอกไว้ว่า ทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่น และถ้าเราสังเกตบทที่หกทั้งบทนะคะ เราจะพบว่าเราจะพบคำว่าพระบิดาปรากฏบ่อยครั้งมากทีเดียว สิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน พวกเราเนี่ยเวลาที่เราอยู่ที่บ้านลองเปิดมัทธิวบทที่หกอ่านดูนะคะ ลองหาว่าหาได้ครบ สิบเอ็ด ครั้งไหม ในตอนนี้นะคะ พระเยซูคริสต์ใช้คำว่าพระเจ้าพระบิดามากเลยหลายครั้ง เพราะพระเยซูกำลังเน้นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระบิดาเราเป็นบุตรของพระองค์ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกใช่ไหมคะ เป็นไปได้นะคะ เวลาที่เราเป็นลูกเนี่ย แต่ละวันของชีวิตเนี่ย มีโอกาสมากมายเลยนะคะ ที่เรามักจะ เอ่อ ถูกหลายสิ่งหลายอย่าง ดึงดูดความสนใจของเราเนี่ย ออกไปจากทางของพระบิดาของเรา สุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามนะคะ บอกไว้ว่า จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้ากำลังสอนว่าจิตใจนะ มันเป็นตัวควบคุมชีวิตของเราทั้งหมดเลย ดังนั้นการดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ย มันจึงสะท้อนสิ่งที่ออกมาจากใจนั่นเอง ก่อนที่จะฟังต่อนะ ดิฉันอยากจะถามคำถามพวกเราก่อนลูกนะ สามคำถาม คำถามแรกนะคะ ทรัพย์สมบัติของเราอยู่ที่ไหน การถามคำถามนี้นะคะ จะช่วยให้เรารู้ว่าใจของเราอยู่ที่ไหน คำถามที่สอง เมื่อเราเราเนี่ยจับจ้องไปที่สิ่งใด หรือว่าสิ่งมันจะเป็นสิ่งที่สายตาเราเนี่ย เอ่อ มองเห็น หรือเราจับจ้องไปในสิ่งที่สายตามองไม่เห็น และคำถามสุดท้ายนะคะ คำถามที่สาม เรากำลังปฏิบัติผู้ใด หรือปฏิบัติสิ่งใดอยู่ อย่าลืมว่านะคะในเวลานั้น คนที่มาฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์ ในคำเทศนาบนภูเขา มีพวกฟาริสี ซาดูสี ธรรมาจารย์ คนพวกนี้นะครับ เป็นคนที่มีใจจดจ่ออยู่กับตัวเอง มากกว่าอยู่กับพระเจ้า ทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยน่าจะใกล้ชิดกับพระเจ้ามากกว่าใช่ไหมคะ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นฝูงชน คนเหล่านี้นะไม่เคยได้ยินคำสอนใดๆที่ตรงแล้วก็แรงแบบพระเยซูคริสต์มาก่อนเลย คำสอนของพระเยซูคริสต์ตอนนี้นะคะ พระองค์พูดตรงมากเลยนะคะ พระองค์พูดตรงแบบนี้ก็เพื่อจะจะฉุดให้ผู้ฟังเนี่ยได้ฉุกคิด ได้สำนึก และได้เปลี่ยนความคิดจิตใจของเขาเนี่ยนะครับ ในการดำเนินชีวิตนะครับ และกลับมาปฏิบัติพระเจ้าพระบิดาแต่เพียงผู้เดียว เอาละค่ะ ตกลงแล้วทรัพย์สมบัติของคุณอยู่ที่ไหน ในข้อที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า อย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวของพวกท่านเองไว้ในโลก ที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจทะลวงลักเอาไปได้ แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติไว้ เพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในสวรรค์ ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมย ขอโทษ และที่ไม่มีขโมยทะลวงลักเอาไปได้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย ต้องบอกก่อนนะคะ คำว่า อย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองในโลก ประโยคนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะเปิดบัญชีออมทรัพย์สำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉินไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าเราซื้อประกันชีวิตไม่ได้ หรือซื้อกองทุนไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ที่จริงพระคัมภีร์นะคะ สนับสนุนเรื่องการจัดเตรียมสิ่งจำเป็นสำหรับอนาคตไว้ อย่างเช่น พระคัมภีร์มีพูดถึง คำชมนกมดใช่ไหมคะ ที่มันสะสมอาหารไว้ในฤดูหนาว ดังนั้นการห้ามไม่ให้สะสมทรัพย์สมบัติในโลก จึงไม่ได้หมายถึงการห้ามไม่ให้มีทรัพย์สมบัติ หรือห้ามไม่ให้ออมออมทรัพย์เพื่อความจำเป็นในภายภาคหน้านะคะ ถ้าเช่นนั้นแล้วมันหมายความว่าอะไร เรียนอยากจะยกตัวอย่างจากในพระคัมภีร์เองเพื่อที่เราจะ เข้าใจคำนี้มากขึ้นนะคะ ตัวอย่างแรกอยู่ในพันธสัญญาเดิม อยู่ในพระธรรมโยชูวาบทที่หกกับเจ็ด พวกเราจำอาคารได้ไหมคะ ในตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าสั่งโยชูวากับคนอิสราเอลนะคะ ให้ไปโจมตีเมืองไอใช่ไหมคะ แล้วพระเจ้ามีคำสั่งด้วยนะคะว่ามีสิ่งของใดบ้างที่พวกเขาเก็บไว้ได้ และมีสิ่งของใดบ้างที่พวกเขาจะต้องทำลายถวายพระเจ้า ปรากฏว่าพอเข้าโจมตีแล้วนะครับ กองทัพอิสราเอลพ่ายแพ้สงครามอย่างยับเยินเลย โยชูวานะครับมาอธิษฐานถามพระเจ้าเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ เขาไม่น่าแพ้สงครามเลย ต่อมาพระเจ้าเปิดเผยนะคะว่าเพราะว่านายทหารอิสราเอลคนหนึ่ง อาคารนั่นเอง เขาได้เก็บยักยอกเสื้อคลุมตัวงามตัวหนึ่งไว้ เงินสองกิโล แล้วก็ทองคำอีกแท่งหนึ่งนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นของที่ต้องทำลายถวายแด่พระเจ้านะคะ แต่อาคารกลับแอบเอามาซ่อนไว้ และนี่เองเป็นสาเหตุที่ทำให้กองทัพอิสราเอลแพ้สงคราม เพราะความโลภในจิตใจของอาคารนำไปสู่การไม่ถวายเกียรติและนำไปสู่การขัดคำสั่งของพระเจ้านั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่สองอยู่ในพันธสัญญาใหม่ อยู่ในพระธรรมแมทธิวบทที่สิบเก้า เรื่องของเศรษฐีหนุ่ม ในเรื่องนี้นะคะ มีเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งมาหาพระเยซู เขามาถามพระเยซูคริสต์ว่าทำอย่างไรผมจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตอบนะครับ โดยบอกว่าก็ต้องเชื่อฟังพระบัญญัติ เศรษฐีหนุ่มถามว่าข้อใดบ้างครับ พระเยซูตอบว่า ข้อที่ว่าอย่าฆ่าคนอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขาอย่าลักทรัพย์อย่าเป็นพยานเท็จให้เกียรติบิดามารดาของตนและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง เศรษฐีหนุ่มบอกว่าผมถือรักษาทุกประการไว้แล้ว และถามว่าผมยังขาดอะไรอีกบ้าง พระเยซู ตอนนี้นะตอบกลับนะครับเหมือนกับทิ้งระเบิดตูมเข้าไปที่เศรษฐีหนุ่มเลยนะครับพระองค์บอกว่า จงไปขายบรรดาสิ่งของซึ่งท่านมีอยู่แจกจ่ายคนอนาถาแล้วจงตามเรามา พี่น้องคะใจของเศรษฐีหนุ่มอยู่ที่ไหน เราเห็นปฏิกิริยาของเขาใจของเขาอยู่ที่ความมั่งคั่งอยู่ในทรัพย์สินตรงนี้เองนะคะเศรษฐีหนุ่มน่าจะมีอนาคตไกลนะคะแต่เขารักในทรัพย์สินจนไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเจือจาน และทำหน้าที่ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองได้อย่างเต็มที่ จากสองตัวอย่างนี้นะครับ พอที่จะทำให้เราเห็นภาพและเข้าใจคำสอนที่ว่าไม่สะสมทรัพย์สมบัติของโลกนั่นก็คือการที่เราต้องไม่โลภนะคะ และการที่เราไม่ยึดติดอยู่ในความมั่งคั่งหรือทรัพย์สินจนกระทั่งไม่มีใจเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่น พระเยซูคริสต์ทรงยกตัวอย่างนะคะโดยการใช้เรื่องของสนิมตัวมอดหรือแมลงแล้วก็ขโมยที่อาจจะมาลักทรัพย์นั้นได้ คำว่าสนิมก็คือทรัพย์นั้นน่ะสามารถที่จะผุกร่อน เสียหายมอดแมลงหรือขโมยก็สามารถที่จะมากัดกินหรือว่าลักเอาทรัพย์นั้นไปได้ ทั้งหมดนี้พระเยซูคริสต์กำลังสื่อว่า ทรัพย์สมบัติในโลกนี้น่ะไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามนะคะมันไม่ถาวรนั่นเองมันเสื่อมสลายมันผุกร่อนได้ ดังนั้นทรัพย์นี้อาจจะหมายถึงเงินทองนะคะและอาจจะรวมไปถึงตำแหน่งหน้าที่อำนาจคำยกย่องสรรเสริญ ชื่อเสียงโด่งดังหน้าตาของเราหรือสิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆหรือแม้กระทั่งความสำเร็จที่เราประสบในชีวิตของเรา ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทรัพย์สมบัติที่ สามารถเสื่อมสูญเสื่อมสลายได้ ซึ่งจริงๆโยบพูดถูกเลยนะคะโยบเคยบอกว่า ข้ามาจากครรภ์มารดาตัวเปล่าข้าก็จะกลับไปตัวเปล่าเราไม่สามารถเอาทรัพย์สินสมบัติในโลกเหล่านี้เนี่ยกลับไปกับตัวเราได้ในเวลาที่เราจากลาโลกนี้ไป พระเยซูคริสต์แนะนำนะคะบอกว่าแต่จงสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองในสวรรค์ ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัดและที่ไม่มีขโมยทะลวงลักเอาไปได้ ทรัพย์ในสวรรค์หมายถึงอะไร ถ้าเราดูจากหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงหก และหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบสองถึงสิบห้าที่พูดถึงการงานของผู้เชื่อแต่ละคน และอาจจะสรุปได้ว่า ทรัพย์ในสวรรค์จึงหมายถึงการดำเนินชีวิตในฐานะที่เป็นประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้านั่นเอง การดำเนินชีวิตที่ส่งผลนะครับหรือ เป็นการดำเนินชีวิตที่สำแดงการเชื่อฟังนะครับหรือการทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาอย่างเช่น การให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง การรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองการห่วงใยคนอื่นการประกาศพระกิตติคุณการมีชีวิตที่ชอบธรรมทั้งหลายตั้งแต่ในบทที่ห้าถึงบทที่หก เหล่านี้นะครับหมายถึงทรัพย์ในสวรรค์ที่เราควรจะต้องทำ เปรียบเทียบเท่ากับเป็นการสะสมทรัพย์นั้นไว้ในสวรรค์นั่นเอง ในข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนะคะพระคัมภีร์กล่าวว่า ตาเป็นประทีปของร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าตาของท่านปกติทั้งตัวของท่านก็พลอยสว่างไปด้วย ถ้าตาของท่านผิดปกติทั้งตัวของท่านก็พลอยมืดไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าความสว่างซึ่งอยู่ในตัวท่านมืดไปความมืดนั้นจะหนาทึบสักเพียงใดหนึ่ง สองข้อนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบสายตาของเรานะครับ กับวิสัยทัศน์หรือมุมมองของเราต่อคนรอบข้างต่อสิ่งรอบตัวนั่นเอง ถ้าเราสายตาดีเวลาเราเดินไปไหนเราก็ไม่หลงทางใช่ไหมครับเรารู้ว่าเรากำลังไปไหนเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร แต่ถ้าสายตาไม่ดี โอกาสที่เราจะเดินสะดุดมีแน่นอน ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ ถ้าวิสัยทัศน์ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราไม่ถูกต้องเช่น ถ้าเราโลภเราทะเยอทะยานแบบไร้คุณธรรม หรือเราเห็นแก่ตัวนะครับก็ย่อมทำให้ชีวิตของเราเนี่ยตกอยู่ในความมืดบอดฝ่ายจิตวิญญาณนั่นเอง พี่น้องคะใจที่คับแคบ ใจที่ทะเยอทะยานแบบไร้คุณธรรมหรือไร้ความเมตตานะครับ สำหรับตอนนี้ถือว่าเป็นเหมือนสายตาที่ชั่วร้ายเป็นเหมือนสายตาที่ผิดปกติ ไม่ใช่สายตาปกติของคริสเตียนนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะทำให้ชีวิตทั้งชีวิตของเรามืดบอดไปด้วยหรือออกจากทางของพระเจ้าได้อย่างแน่นอนเลย ดังนั้นเองวิสัยทัศน์หรือมุมมองในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะคะ เราต้องใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นมุมมองในการดำเนินชีวิตนั่นเอง พระเยซูบอกว่าถ้าตาของท่านปกติทั้งตัวของท่านก็พลอยสว่างไปด้วย คำถามคือ วิสัยทัศน์ของเราเป็นอย่างไร สายตาของเราจับจ้องอยู่ที่ไหน ข้อที่ยี่สิบสี่นะคะ ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะว่าเขาจะชังนายข้างหนึ่งและจะรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือเขาจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ เรามาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ดิฉันถามไปในตอนต้น เรากำลังปฏิบัติผู้ใดหรือสิ่งใดอยู่ หลายคนคิดนะคะบอกว่า เอ้าทำไมฉันจะปฏิบัติพระเจ้าและปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะคะ ที่จริงคริสเตียนเป็นคนรวยได้นะคะ คริสเตียนมีเงินทองได้นะคะ แต่คำสอนตอนนี้ พระเยซูกำลังเน้นว่ามนุษย์ไม่อาจรับใช้เงินทองกับพระเจ้าไปพร้อมๆกันได้ พระเยซูไม่ต้องการให้เรายกให้เงินทองทรัพย์สมบัติใหญ่เหนือกว่า หลายคนมุ่งเน้นแต่เรื่องวัตถุนิยม ทำงานหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิ่งของทั้งหมดในโลกนี้ และไม่มีเวลาให้กับพระเจ้าเลย ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว และไม่มีเวลาแม้แต่จะให้กับตัวเอง สิ่งที่พระเยซูคริสต์เน้นนะคะ คือการมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์รับใช้ขณะที่มีชีวิตในโลกนี้ พวกเราจำอาจารย์เปาโลได้ใช่ไหมคะ อาจารย์เปาโลเป็นตัวอย่างที่ดีมากในเรื่องนี้ พี่น้องคะพวกเราเองได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ให้เราให้เงินทองเป็นใหญ่ในชีวิตของเรา มันอาจจะทำให้เราเนี่ยทำงานหามรุ่งหามค่ำ มาโบสถ์ไม่ได้ พาลูกพาหลานพาเพื่อนมาโบสถ์ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะมีเวลาเป็นพยานให้กับคนรอบข้าง สำแดงชีวิตคริสเตียนเลย พี่น้องคะเรามีเงินทองมากมายได้ ประเด็นคือต้องไม่ให้สิ่งเหล่านี้นะครับ มากระทบชีวิตคริสเตียนของเรา ต้องไม่ให้สิ่งเหล่านี้มากระทบการถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเรา ต้องคิดเสมอ ถามตัวเองบ่อยๆ ถามว่าวันนี้เรากำลังปฏิบัติใคร หรืออะไรอยู่ สุดท้ายนะคะ ในข้อที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ตอนนี้เป็นตอนที่เรารู้จักกันดี ได้ยินบ่อยมาก ซึ่งดิฉันเองเคยเทศนาตอนนี้ไปแล้ว ถ้าพวกเรามีโอกาสนะคะ อยากชวนให้เรากลับไปดูคำเทศนานะคะ ในหัวข้อดีกว่ารวย เอ่อ เมื่อ ยี่สิบ กันยาปีที่แล้วนะคะ ดิฉันจะอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ก่อน ข้อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือ จงดูนกทั้งหลายบนฟ้า พวกมันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยวไม่ได้รวบรวมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงพวกมันไว้ ท่านประเสริฐกว่าพวกมันหรือท่านไม่ประเสริฐกว่าพวกมันหรือขอโทษทีนะคะ มีใครในพวกท่านที่โดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนนายืนนานขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ ท่านกระวนกระวายถึงเครื่องนุ่งห่มทำไม จงพิจารณาดูว่าดอกไม้ในทุ่งนานั้นเติบโตขึ้นอย่างไร มันไม่ทำงานมันไม่ปั่นด้าย แต่เราบอกพวกท่านว่า แม้แต่กษัตริย์ซาโลมอนซึ่งทรงบริบูรณ์ด้วยศักดิ์ศรีก็ไม่ได้แต่งพระองค์นามงางามเท่าดอกไม้เหล่านี้สักดอกหนึ่ง และถ้าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างที่ทุ่งนาอย่างนั้นซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้น ต้องทิ้งในเตาไฟ โอ้พวกมีความเชื่อน้อยพระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือ เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายและกล่าวว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าบรรดาคนต่างชาติแสวงหาสิ่งทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของพวกท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงนี้ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ข้อสุดท้าย เหตุฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว เดี๋ยวอยากจะสรุปสั้นๆตรงนี้นะคะ ถ้าเราดูดีๆในข้อที่ยี่สิบห้าขึ้นต้นด้วยว่าเพราะเหตุนี้ นั่นหมายความว่าตั้งแต่ข้อที่สิบเก้าจนถึงข้อที่ยี่สิบสี่ ตรงนั้นเนี่ยเป็นเหตุและข้อที่ยี่สิบห้าลงมาตรงนี้เป็นผลที่จะเกิดขึ้น ดังนั้น เพราะเรารู้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยต้องสะสมทรัพย์สมบัติที่คงทนถาวร และเรารู้แล้วว่าเราต้องมีวิสัยทัศน์มีมุมมองการดำเนินชีวิตคริสเตียนตามพระคัมภีร์ ไม่ใช่แบบวัตถุนิยม และเรารู้แล้วว่าเราจะเลือกปฏิบัติใคร เราเลือกที่จะปฏิบัติพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใดพระเจ้าคือเจ้านายที่ดีที่สุดของเรา ดังนั้นถ้าเราเลือกแบบนี้เราเลือกถูกต้องแล้ว ดังนั้นพระเยซูคริสต์จึงสรุป ว่าถ้าเลือกถูกต้องแบบนี้แล้วเหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตน พี่น้องคะการเลือกที่ถูกต้อง ทำให้เราไม่ต้องกระวนกระวายถึงอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เพราะว่าเรารู้จักจัดลำดับความสำคัญของชีวิต เรารู้ว่าชีวิตสำคัญกว่าอาหารเรารู้ว่าร่างกายสำคัญกว่าเครื่องนุ่งห่ม ไม่ใช่ว่าปัจจัยสี่ไม่สำคัญ แต่ มีสิ่งที่สำคัญกว่าปัจจัยสี่ ก็คือชีวิตและร่างกายของเรานั่นเอง ชีวิตคืออะไรชีวิตหมายถึงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ร่างกายคืออะไรร่างกายก็หมายถึงกายนี้ บอดี้นี้ ดังนั้นเราใส่ใจกับสิ่งที่สำคัญกว่า ก็คือใส่ใจกับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณและสุขภาพของเรานั่นเอง พระเยซูคริสต์ทรงชวนเราให้ดูนกในอากาศ ไม่ได้ชวนเราดูนกในรัง นั่นหมายความว่านกในอากาศมันกำลังบิน มันกำลังทำงานตามหน้าที่ของมัน เช่นเดียวกันเลยนะครับ เราเองก็ต้องทำงานตามหน้าที่ของเรา เราต้องรู้ว่าลูกของพระเจ้านะครับ ต้องมีหน้าที่รู้หน้าที่ตัวเองนะครับ หน้าที่ของเราก็คือรับใช้พระเจ้า พี่น้องคะ ความกระวนกระวายไม่ใช่หน้าที่ของเรา ดังนั้นถ้าเรากระวนกระวาย ขืนกระวนกระวายมากไป พี่น้องคะ มันไม่สามารถช่วยแม้แต่จะต่อชีวิตของเราให้ยืนยาวออกไปได้ ในเรื่องของเครื่องนุ่งห่ม พระเยซูคริสต์ชวนเรามองดูดอกลิลลี่ หรือว่าดอกไม้ในทุ่งนา พระองค์บอกว่ามันงามมากกว่าตอนที่กษัตริย์โซโลมอนทรงเครื่องแต่งองค์บริบูรณ์ด้วยศักดิ์ศรีเสียอีก นั่นหมายความว่าอะไรคะ พระเยซูคริสต์กำลังจะบอกว่า อย่าไปสนใจ อย่าไปยึดติดกับวัตถุนิยมที่สามารถร่วงโรยได้ เมื่อเรามีพระคริสต์แล้ว พระองค์จะเป็นผู้ทำให้ชีวิตของเรางดงาม ไม่ต่ำต้อยและมีศักดิ์ศรีด้วย พระองค์บอกว่า โอ้พวกมีความเชื่อน้อย พระองค์จะไม่ตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นเลย คำตอบคือ พระองค์จะตกแต่งเรามากยิ่งกว่านั้นอย่างแน่นอน พี่น้องครับปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามองเห็นการช่วยเหลือของพระเจ้า การเลี้ยงดูของพระเจ้าหรือเปล่า บางทีบางครั้งหลายหลายครั้งเราจะมองไม่เห็นเลยก็ได้ เพราะเรานึกไม่ออกไง ประเด็นก็คือเรามองไม่เห็นด้วยสายตาของเราก็ไม่เป็นไร สำคัญว่าใจของเราต้องเชื่อว่าพระเจ้าเลี้ยงดู ต้องเชื่อว่าพระเจ้าจะตกแต่งชีวิตของเราได้ ดังนั้นเรื่องนี้จึงหนุนใจมาก การดำเนินชีวิตในภาวะที่ยากลำบากของชีวิตของเรา แม้เรามองไม่เห็นทางออกว่าพระเจ้าจะช่วยยังไง สำคัญคือเชื่อวางใจ ว่าพระเจ้าจะช่วยจะเลี้ยงดูจะตกแต่งชีวิตของเรา สุดท้ายนะคะพระเยซูคริสต์ตรัสไว้ในข้อที่สามสิบเอ็ดว่า เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายและกล่าวว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม พวกเราสังเกตไหมคะพระเยซูคริสต์ใช้คำว่าอย่ากระวนกระวายอย่ากระวนกระวายหลายครั้งทีเดียว และมาถึงตอนนี้ในตอนท้ายนะคะพระองค์บอกว่าสุดท้ายแล้วนะคะพระเจ้าจะเป็นผู้อวยพรเราทุกคน ในข้อที่สามสิบสองบอกว่าพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงนี้ พี่น้องคะ ความกระวนกระวายคือการคิดถึงปัญหาซ้ำไปซ้ำมา แต่ความไว้วางใจ ที่จะแสวงหาพระเจ้า คือการคิดถึงพระสัญญาของพระเจ้าซ้ำๆต่อเนื่องกัน ในข้อที่ สามสิบสี่ พระเยซูคริสต์บอกว่าเหตุฉะนั้น อย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเอง แต่ละวันก็มีทุกข์พอแล้ว พี่น้องคะ เราจะไม่กระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ ก็โดยการที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้า มองไปที่พระสัญญาของพระเจ้า อันนี้สำคัญมาก ให้ความคิดของเราปักอยู่ที่พระสัญญาของพระเจ้า และรอคอย พระเจ้านะคะ เดียนเองไม่ทราบว่าพี่น้องมีสถานการณ์อะไรที่กำลังเผชิญอยู่ หรือเรามีความกระวนกระวายใจเรื่องใดที่เรา กำลังกังวลใจอยู่ แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะคะ พระธรรมแมทธิวบทที่ หก ข้อ สิบเก้า ถึง สามสิบสี่ ช่วยหนุนใจเรานะคะ ก็เป็นถ้าเป็นไปได้เดียนอยากเชิญชวนให้พวกเรากลับไปอ่านพระวจนะตอนนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นการส่วนตัวเงียบๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ สวัสดีค่ะ